ชินชาตาจังอายเปรียบใส่บักผอมเล่ แม่งวันตอมน้ำโต ตำตมดอมหิน ไปน้ำดินกินน้ำหญ้ายางหาบ่ท่านหมู่สมแต่เฟื่องหมู่หมู่กินได้กะบ่นัว ไผสิมาเกือกกลัวดอมพีคนพ้อย แม่แต่ห้อยคำนั่งย่างไปบ่เคยพอ ตำแต่ตอตำเตี้ยตนโตแตกต่างบ่สมนั่งผู้เอสูงหล่นขาแพง เหลือแต่แห้งค่อยใส่ปีนปลายทางไป แม่นหัวใจพ่อมีแต่พี่ขอดอกย่อมแพ้ แนวขั้นแท้เพิ่นปั่นตันทางขวางปอง บุญบ่สมมอมนองมองได้กะบ่เห็น นี่แล้วคำแพงเอ่ย เพิ่นว่าข้ามอาศัยหมอหมอหมออาศัยซอง โคกหนองนาตลาดวารินกอาศัยพี่น้องเสมอดามมันดังกัน ตอนรับสู่ตลาดนัดวารินนะครับ ตลาดควาย บรรยากาศโคกหนองนาโมเดลฝนทิมช่วงแห้งและแงและแงน การซื้อการขายมือนี้ก็จงลงเจงเลงนะครับ เป็นคือจังหนองเมียสดตอนเบิดเลือแตะน้ำให้พี่ไอายได้จำ อดสาบายเข่าไปก่อนเด้อพี่ไอายเอ้ย น้องเมีย สดไข่ให้ละโงกเบิดแล้ว เจ้าเอาข้าวเหนียวลงเจ้าน้ำกินเอาซะก่อน บรรยากาศก็ คึกคืนตอนนี้ห้อยครับเบิ่งๆแล้ว ไฟยังค่าหัวอยู่ก็มีคือจีบ่มีเวลาเอาลงขายดิบขายดี เดี๋ยวไปถามราคา ราคาไฟฮะ ราคาไฟ ราคาไฟแม่โคมแม่อัน
แม่ลูกครับนี่
แม่ลูกไปเลยนะครับมื้อนี้ตัวแรกแขกมัน
ครับผม ครับ
พี่ อันมาดมอยู่นะมันเป็นลูกมันเดินนะครับผุนลูกมันใหญ่ๆยังได้ค่าเท่าไรแล้วหัวหน้า
โมพี่ครับลูกลูกผู้ลูกเถิกครับ ลูกเถิก หมดไปเก้าหมื่นห้าครับแม่ลูกครับ
ห้องไปเก่าสิบหาแม่ลูกทับละวะแม่สมละวะ
เพิ่นว่าสมนะครับเพิ่นก็ซื้อแต่ว่า
สมแล้วแม่นะครับ
บ่รับประกันนะ
เบิ่งเบิ่งลูกครับ
บ่ทันรับประกันครับ
เบิ่งเงี่ยมดากเบิ่งตรงหำ เบิ่งเล็บ
ต่อรองต่อรองกันได้ครับ อืม
หนาดีได้ลูกมันนะครับสูงประมาณร้อยยี่สิบ
อืม แม่นแม่นแม่นลูกร้อยยี่สิบ
ได้แล้วนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจน สวดส่งไปทั้งแม่นะครับ
แม่ แม่ใหญ่ครับแม่นะ
ข้อใหญ่ เขาเงานะครับ ต่างเกงในได้เศร้าโตคนคางละ ถ้าใส่จีสติง เกงในผู้เฒ่าก็อะไรอยู่ราคาโต เพราะว่าเกงในผู้เฒ่าใส่ตัวยันๆเลย เบิ้งครับอ่าง แข้งขา
อืมเขา
สูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้อยู่ดอก
บ่สิประมาณสามสาม
คันบอกว่าบวกลบนิดหน่อย
สามสามนี่แหละ
จักเดือนหูอยู่ว่าในท้อง
บ่ทัน
ประกันให้อยู่อ่ะ
บ่ประกันครับท้องนี่ครับ
ประกัน
บ่ประกันครับท้อง
เนี่ยท้องคือว่าประกัน
มันบ่ทันอันนั้นครับ มันทันแต่สมครับ
ซื้อเขามานะครับบ่แน่ใจประมาณสี่เดือน
อืม
ไปตรวจไปจกไปล่วงไปงัดไปไงกันเอา
เออ
เออ มักบอ สีเข้มนะครับ
หน้าตาดีเขาออกดีครับ
ได้ความยาวนะครับ
อืม
อ่างเขา
อืม เขาดีครับมึงครับ
ดูน่ากลัว แต่จับเบิ่งก็น่ารักอยู่
<laughs> เป็นตาฮักครับฮู้ฮู้
คุณเชื่องดีบ้านได้คนน่ะ
อยู่เชียงใหม่ครับ
จัดเบอร์ให้เพิ่นนะครับจักบาท
วัดวัดเอาเบอร์มาเนี่ย ปัวเบอร์ไหมเพิ่นเนี่ยปัว ปัว
ใช่ล่ะ
เอาเบอร์มาข่อยจื้อเบอร์บ่ได้โอ้ยมันสิได้ขายนั่นน่ะผู้นั่งเนี่ยไปถามเพิ่นเนี่ยลูกพี่นั่นผู้นั่งนี่นั่นน่ะควักมือไว้ไว้เออ
ใช่ล่ะผู้ใดล่ะ เอาควายผู้สาวเดินนะครับ น้ำเลี้ยงบ่หลายบันไดมันแวบไปละ เดินน้อยในจักหน่อยเปิดเท่าใดล่ะแม่
หกสิบห้าค่ะ
งามบ่ ดอนเดินนะครับหกสิบห้าสูงร้อยสามสิบท้องบ่แม่
สมได้สองอาทิตย์เหรอค่ะ
เพิ่งสมมาสองอาทิตย์ เดี๋ยวเบื้องหน้าเบื้องตา เขา เขาบ่แก้วสันบ่ เล็บแก้วอยู่นะครับเขาบ่แก้วนะครับ นี่หน้าตามันได้ยักโตมันละแม่ลูกเต้าเล่าดาก
ลูก ลูกสองโตค่ะ
ผ่านลูกเต้าเดาดากมาสองโตตัวที่สามเพิ่งสม
ค่ะ
สูงประมาณร้อยสามสิบเด้อ กะเกอะบ่ค่อยมีเด้อนะครับหน่อยบาง ดากไปหะลดมาบาทนิดหน่อย งามอยู่เด้อเล็บก็งามอยู่นะครับบ่ได้ขี้ลาย มักบ่ มัน หูอยู่บ่ล่ะแม่
ยังเหรอคะ
มันจิเต้าวะนี่มันหูวะนี่
หูอยู่ค่ะ
บ่ ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับกะกะบางอยู่หน้าตามัน ไผหาอยู่ไผอยากได้ควายดอน โทรหาแม่เพิ่นเด้ออยู่บ้านได้ละแม่
อยู่ศรีเกษพุ่นล่ะค่ะ
ศรีเกษพุ่นน่ะ
ค่ะ อยู่ไกลอยู่ค่ะ
โธ่ อำเภอหยัง
อำเภอเมืองค่ะ
เมืองศรีสะเกษพุ่นน่ะ
ค่ะ
เบอร์ห้องมาแม่
ศูนย์แปดสอง
ครับ
หกเก้าหก แปดสองเก้าห้า
ดอนเด้อราคาพอไปได้คุยเอานะครับ ต่อได้นะแม่เนาะ
ค่ะ
จัก
แต่ว่าโทรช่วงนี้บ่ได้ เพราะว่ายายลืมโทรศัพท์อยู่บ้าน
จ้าโอเคครับขอบคุณครับ
จ้า
คม
แสนห้าพันครับ
แสนกับห้าพันนะครับตัวนี้ เอา เบิงนักเรียนเบิงกระดานสูงเท่าไรหัวหน้า
ร้อยสามสิบห้า
สูงร้อยสามสิบห้าท้องบ่
บ้านท้องให้ลูกมัน
ลูกยังหน่อยนะครับ เบิดเบิงแข้งขาหิมดาก ได้ยักโตแล้วหัวหน้าลูกโตอะไรยังนะ
ลูกตัวแรกครับ
ลูกแรก มักบอหน้าตา เปิดสูงจักหน่อยเด้อนะครับลูกไม่ใบบ่ครับ
บ่ครับลูกสมบัติ
ลูกสมกับบ้านๆอีกต่างหาก ลูกแม่ สูงประมาณเมตร เปิดเท่าไรก่อน
แสนหาพันครับ
ขอละวันเว้าเล่นก็เลยถามอีกรอบนะ
ครับ
แสนกับห้าพันเด้อนะครับ ก็เปิดสูงเด้อ
นะ
ก็เปิดสูงเด้อ
มันมาแพงอีกแล้ว
มันโอมาแพง
ครับ
มาแพงเปิดแพงนะครับถึกแล้วนะครับมาแพงเปิดถึกรูปเด้
ครับ
มักบอ เชื่องดีเด้อนะครับ สูงกับพ่อใด ใจลูกกับพ่อใดอยู่นะครับ ยังบ่ได้สม บ้านไหนคนน่ะ
ในเหี้ยครับ
มาจากนาเยีย มีเบอร์มาใส่เบอร์นะครับ
ศูนย์แปดเก้าสี่หกสองเจ็ดหกสี่
โทรหาเพิ่นเด้อนะครับมักคุยเอาแล้วค่ะต่อเอา เพิ่นอาจจะห้องคุยซื้อก็ได้
ครับ
<laughs> ขอบคุณครับ ด้านนี้เด้อนะครับแม่สูงเท่าใดหัวหน้า
บักเทิง ร้อยสามสิบหกเครื่อง
โอ้มีเครื่องพร้อม
เอาสามสิบหกซะมันจะ
เย่งขึ้นซะ
เอาสามสิบหกขั้นต่ำกูเนี่ยไปซื้อๆหวยตัวนี้
เปิดเท่าใดเปิดเท่าใด
หกหมื่นสอง
อยากได้หกสิบสองนะครับ เอาไม่เอาไม่ใส่ปากเลยอย่าไปใส่ดากบ่ได้ยินเลย
ต่อกันได้อยู่ เออเอา
ได้ลูกจักตัวแล้ว
ลูกที่สามแม่ทอง
จักเดือน
สองเดือนกว่าเกือบสามเดือนนี่ละ
สองเดือนกว่าลูกในท้องนะครับ ใส่ส่งสูงเดินนะครับ ติดขี่ติดเขือกับบ่มีนะครับล่างมาแล้วเฮาเฮากับบ่มี ข้อใหญ่ดีอ่างใหญ่แล้วก็ยาวนำแข้งขา ควายบ้านๆมักบ่ บ่มันควายใหญ่แห้งเด้อนะครับแต่ว่าคนเพิ่นบ่ใหญ่ซื่อเพิ่นเขาก็อยู่ป ห้า ป หกนะคน คนยังบ่ใหญ่ปานใด
สีสีใหม่นะครับ
ท่านออกโรงเรียนคน
สีใหม่เนี่ยท่านกับท่านเนี่ย คันท่านกับท่านเนี่ยบ่ท่านก็ขาย
สีเมืองใหม่เด้อ
ยินบ่หันผู้หนึ่งเด็กน้อยอนุบาลนั่นครูมันนั่น
เออ จัดเบอร์มาหัวหน้า
ศูนย์หกสามหกเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์
โทรหาเพิ่นเด้อคุยเอาเรื่องราคาอีกที่หนึ่งผสมมาแล้วสองเดือนสูงร้อยสามสิบหกกับเครื่อง
มีใบพร้อม
ใบยังวันนี้
บักบิ๊กอุบล
โอ้ผสมน้ำดีนะครับมีใบให้พร้อมเด้อนะครับ
สมโตสมโตมีใบพร้อมนะครับ
เอาคือละละบัดนี้ สมราคาแล้วบัดนี้
กันควบสูงประกันตำหนิพร้อม
กันตามนี้ทุกอย่าง
ครับ
ครับขอบคุณครับ อานักเรียนเด้อนะครับ วันธรรมดาก็มานักเรียนใหญ่นักเรียนใหญ่เขาเข่าเป็นเวลาเท่าไรน้อง
อยากได้สองหมื่นห้าพันห้า
เธอ
สองหมื่นห้าพันห้า
ห่วย ถือกูมูเถอะน้องมือนี่ สองหมื่นห้าพันห้าผู้
ครับ
ผู้น้อย สูงร้อย สหาสหกนะครับ พุ่นเขียวๆน้ำเลี้ยงหลายๆเด้อทั้งพุ่น
กล้วยอ่อนๆครับ
นี่ยังหน่อยๆอยู่นะครับ สมเสื่องมาท่านเป็น
บ่ครับ
คนจูงกับบ่เปลี่ยนเฮือน ยังวัยรุ่นอยู่ เล่นห้องเจ้าของไว้ซะก่อน บ้านไหนละน้อง
อยู่พิบูลครับ
จากพี่บุญ ผู้เล่นนะครับซื้อไปเลี้ยงง่ายขึ้นกับกำไรอยู่ เลี้ยงปีหนึ่งก็ได้อยู่ดอกจักสามสี่หมื่นกำไรเป็นหมื่นพุ่นละไป บ่ได้ใส่หัวอาหารยากใส่ไตหญ้าเข้าไปกับเฟือง ใส่เบอร์มาแน่น้อง
ศูนย์หกสองครับ
ครับ
เก้าหนึ่งสอง หนึ่งสามสามเจ็ด
มักคุยเอาเด้อนะครับควายนักเรียน ขายควายพ่อได้เติมน้ำมันน้ำมันไปลำไปเรียน ขอบคุณครับ งามๆครับงามๆควายคนน่ะรอ ยิ้มจักบาทก็น่ะคนน่ะ ยิ้มตลอด คนนี่ยิ้มตลอดเด้อเท่าไรครับไอ้
สามหมื่นเจ็ดพันห้า
สามเจ็ดห้าร้อยสูงร้อยเศร้าหน่อยๆหางนี่งามแห้งเด้อ ผัวหางกกหางแข้งขายิ้มดากสวดส่งองเอว อ่าง ขวัญ ไข่เหากากซาก <laughs> พิเศษแขวเทิงมมี่พ่อใหญ่วะ
แค่เท่ามั้งเนี่ย
สนเข้าแล้วสองขวัญจับหนา มักคุยเอาต่อเอานะครับสีงามเด้อสีงามทรงดี บ้านไหนเราค่าย
สีไงครับ
มาแตสีเมืองใหม่พุ่นนะ ขี่รถหยอกมา
อ่า
เจ็ดสิบแปดสิบโลจัดเบอร์เนี่ยครับไอ้
ศูนย์เก้าแปด สามสองสามสองแปดหกหก
มักคุยเอาเด้อราคาเพิ่นก็เปิดตำแน่อยู่นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า
เออซื้อหยังซื้อหยัง
ซื้อไอ้น้องไก่จ้า
โอ้ย หกสิบจังสิว่าน้องไก่อยู่
เอาก็จะเป็นอย่างน้องเขาเป็นผู้หญิงเนาะ
<laughs>
เป็นผู้หญิงมันก็ต้องอายุ หยออายุเจ้าของอยู่ตลอด
พ่อแต่แนวนี่แหละจังว่ามันแหลง
โอ้ยจะว่ามันแรงโพดเนาะหน้าน้ำท่วมอยู่
เอานะครับพ่อ
เอาความงามอันงามกว่ากล้วยตัวนี้งามกว่า
คนงามมาหาเลาะซื้อควาย
เอาว่ามา
ถ้าบ่ได้ซื้อควายก็
ซื้อโค่นเจ้าของควาย
บ่
<laughs>
ถ้าบ่ได้ซื้ออีหลีก็
เอาไปนอนโหลด
บ่
เทศเทือหนึ่ง
มาจากบ้านไหนครับ
อันอยู่ในเมืองเขานี่ล่ะ
บ่โอ้นี่
แมน
ในห้อยจับเสือกสองมือแนวนี้ก็อันตรายจักหน่อยเด้อนะครับช่วงนี้ ระวังเอ่ออาจจะมัดเข้ากลางหำนะครับ <laughs> ป้องกันว่าท่านฆ่าเสือกควายอยู่
ไหลตามน้ำตัว
โอ้ย เท่าไหร่ตัวนั้นครับนั่น
ตัวนี้เศร้าหกครับตัวนี้
เศร้าหกแม่กันบ่
ครับ ตัวแม่ครับ
งามเด้อแม่นี่ ใสๆสูงประมาณเกือบร้อยร้อยสิบหน่อยๆสวดทรงองค์เอว
ค่อยแคะค่อยแคะ
แค่บ่
แม่นปีไปได้ได้ครับ
โอ้ งามแห้งเด้อคันว่าแค่นะครับ
โอ้ยมาแข่งกับมาแต่งด้วยจ้า
เป็น หางงามดี
แต่งน้ำหนูนี่ล่ะ
ฝุ่น
หนูสื่อแล้ว
สวดทรงองค์เอว
ได้สัดได้ส่วน
งามอยู่นะครับควายตัวนี้พ่อเลี้ยง ตัวนี้ก็เป็นอีกทรงหนึ่ง
ครับตัวนี้เป็นคนละสไตล์ครับตัวนี้
อยู่ไสละหัวหน้าบ้าน
ตาลสุมครับตาลสุม
อืมควายหน่อยรุ่นๆเดินนะครับรุ่นออกนุ่มแล้ว ยังแต่คนจูงมาท่านออกจัดเบอร์แน่ครับน้อง
ศูนย์แปดห้าครับสี่เก้าห้าหนึ่งสามหกเก้าครับ
มักโทรคุยเอานะครับนี่
ครับผม
ยืนอยู่กับผู้สาว เพิ่นจอบจะอยู่มือจะบ่ว่าง
สาวกระจอกว่าสาวอะไรนี่
มือจะบ่ว่างเพิ่นจอบจะอยู่ ควายผู้เบานะครับ จักแมนบ่แมนดอกแล้วฮีหนาไว้ เท่าไรน้อง
สองหมื่นเจ็ดครับ
เปิดสองเจ็ดแม่เนาะ
ครับ
งามๆแน่อยู่เด้อนะครับสองหมื่นเจ็ดสูงร้อยเศร้าสวดส่งองค์เอวดากน้ำเลี้ยงน้อยก็พูดจุงจักหน่อย พูดจุงนี่น้ำเลี้ยงหนาแห้ง พอต่อร่องอยู่นะครับอยู่บ้านได้แล้วหัวหน้า
น้องสองห้องครับ
บ่ท่านขึ้นบ่
บ่ครับ
คนจูงขึ้นอยู่บ่หน้าตาเนี่ยนี่
<laughs> บ่ครับ
ฮะ ขึ้นอยู่บ่
บ่บ่ครับ
คนจูงก็บ่ขึ้นนะครับง่วยก็ท่านขึ้น คนขึ้นแน่อยู่ว่าติห้วยคือเด่นเด่นแต่เขาใหม่ อ้วนขอใหม่ พัดใส่
แม่นครับ
แถมเขาอยู่ว่านั่น
บ่ครับ
ได้ใส่เข้าไปย่างบ่แถม ยังสิมาเอมันอยู่ เอามาคุยเอาเด้อนะครับ เบอร์ยังน้องเบอร์
ศูนย์หกสี่ครับ
ครับ
แปดหนึ่งแปดศูนย์สองหนึ่งห้าครับ
บ้านน้ำ
น้องสองห้องครับ
อยู่น้องสองห้อง มักคุยเอาเด้อนะครับราคาบ่สูงแล้วตัวนี้ สองเครื่องหน่อยๆสองเจ็ดเนาะ
แม่นครับ
สองเจ็ดคุยเอานะครับ เพราะมันนี้ราคาสูงแห้งควาย ขอบคุณครับ เอาเบิ่งว่าเอื้อยเพิ่นเดินนะครับ
ห้วย
<laughs> เพิ่นไว้ด่าผมเลยเพิ่นบอกว่านี่คือควายนะ <laughs> ควายว่าซั่น <laughs> เท่าไดเอื้อย
หกสิบห้าครับ
หกห้า ผูเนาะ
แม่
แม่เดินนะครับหกสิบห้าตัวแม่นะครับจะก็หนามันใหญ่แห้งมันค่อยผูเจ้คอพี่ดะ ว้าดโถใหญ่เลย ผมว่ามันค่อยผูก็เลยว่าผูนะ ส่งมันคือค่อยผูเนาะ ใหญ่หนาแห้งเด้อ
สมแล้วครับ
สมมาแล้วว่าซั่น เบิ่งแข้งขางิ้มดาก สวดส่งเครื่อง มักบ่หางใหญ่แห้งนะครับ ลูกแรกว่าในท้อง
แม่นครับ
สมเธอแหลกนำทับ
ทับบักเอียงก่อนนี่เพิ่นให้ใบใหม่
มีใบพร้อม
มีมีมีใบมีหลอด
โอ้ ยมีใบเด้อคน สมใบได้จักเดือนครับ
หกเพิ่นว่า
ประกันอยู่วะ
ประกัน
กันท้องโอ้ยโทษโทษครับ แม่สาวประกันท้องนะครับแข้งขาใหญ่ดีอ่างใหญ่ดี งามเด้อควายตัวนี้ ความหนาความใหญ่ของมัน น้ำเลี้ยงหลายพ่อๆกับคนขาย
หกห้าครับ
ตะข่ากับพ่อคุยนะครับ สูงประมาณร้อย เกือบหอยร้อยสามหา สามสองสามสามได้นะ เขากอมดีคนน้องมันสนใจ เอาตัวนี้ละน้องน้ำดีแล้ว ถ้าเอาหาควายแม่สาวเด้ควายแม่ทองตัวนี้ถือว่าผ่าน ใช้เบอร์นะเอ้ย
ศูนย์หกสอง
ครับ
หนึ่งสามห้า เจ็ดห้าสามสี่
บ้านน้ำครับ
บ้านใหม่เจริญตะการ
นายเจริญแต่การมักคุยเอาเด้อนะครับน้องมันก็กำลังต่ออยู่นะครับขันยั่งเด้อ ขอบคุณครับ
ต้นนี้
เอาคุยดงคุยดอนเด้อนะครับหาอยู่โคม
เป็นโค้มครับ
เป็นโคมนะครับแม่ดอนลูก ดำ
ลูกตู้สีดำตัวผู้
เบื้องหน้าตาครับว่ามันแห่นมอเตอร์ไซค์ เปิดเท่าไหร่ครับแม่ลูก
เปิดหาสิบหาครับ
พุ่นแซ่บนผู้ลูกคุณพุ่นบ่
ขวดตู้ขวดตู้นี่คันบ่มีขี้ตานี่เขาบ่เอิ้นเขาเขาจะเอิ้นขวดตู้ขี้ตาบ่
ตอนนี้บ่มีเนาะ
มีอยู่ครับมีอยู่
มีขี้ตาอยู่
มีอยู่
ใส่ลูกมัน
ทำล่านะนะเสื่องเขาอยู่นะครับนั่น
บักไปโค้มเขาน่ะ
นั่นแนวมันมักเสื่องคือเจ้าของเก่ามัน
<laughs> เฮ้ย
เจ้าของใหม่บ่มักวันไหนเลยครับ
แม่นวะเนาะเปิดเท่าไรก็
เปิดหาสิบห้าครับแม่ลูก
หาสิบหาแม่ลูกลูกผูนะครับแม่ดอนเด้อ
ครับ
เด่นเด่นไปอยู่ที่เขานะครับ ไม่ใช่เรา เขาตู่นะครับ
เขาตู่
สวดส่ง เป็นควายตู้โรงงานเด้อนะครับเขากะลายจักหน่อย ตู้โรงงานอ่างทองสูงร้อยสามสิบได้นะครับ เปิดบ่แพงบันได มาแต่โรงงานแถวใดล่ะสมุทรปราการพุ่นบ่ แค่ค่อยเฮ็ดโอหลายจักหน่อยเขากะ
แมนครับแมน นิดหน่อย
เขากะหลายจักหน่อยเด้อนะครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย ครับโอ
ขี้ตาบ่มี ควายตู้มันดีอยู่อย่างหนึ่งเด้อนะครับไอ้ควายดอนมันดีอยู่อย่างหนึ่งเหาบ่ค่อยกินมันควายดอน เหามันหยาน หยานควายดอน แต่ควายดำนี่เฮ็ดกากสาก ใจลูกสีดำเด้อนะครับพุ่นผู้สูงประมาณ ร้อยสิบลูกมันไม่เบิ่งดอกพุ่นมันเลาะอยู่พุ่นไปหาเลาะเสื่องก็อยู่พุ่นในหน่อยอย่างนี้คือเสื่องเป็นคือเจ้าของแท้
แม่ เจตนาแห่งน้อยกว่านี้ได้คุณว่า
มาแล้วมาแล้วนี่ บ่ต้องเบิ่งมองอื่นนะครับเบิ่งหน้าก็พ่อเขานี่
รูปรอรูปรอ
แม่นี่จ่ายลูกเด่นแห้งเรื่องเขา
อืม
ตู้ได้แม่แห้ง นี่ลูกมันนะครับใหญ่แล้ว ป้าเขาทาอยู่เลย จัดเบอร์นะครับเบอร์
ศูนย์แปดห้า เจ็ดเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดสามสาม
มันขึ้นอีกจักเสียแล้ววะ
จังว่าผมกำลังซื้อมาคือกัน
บ่ คนจูงขึ้นอยู่วะ
บ่ค่อยขึ้นไม่ได้เสียเขาขึ้นให้ครับ
โอ้คือสำบายแท้น้อเขาขึ้นให้พ่อ มักโทรหาเพิ่นเด้อบ้านได้ก็
อืม นี่ครับอยู่ไอ้กุศกรนี่ครับ
กุศกรตะการ
บรรลาดสมดีสมซื่อ
บรรลาดสมดี เยี่ยงๆใกล้ๆทั้งห้วยฝ่ายเท่านั้นล่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ เอาด้านนี้นะครับสวดส่งดี คนขายสดใส พกน้ำยุดากนั่นนะครับน้ำควาย เปิดเท่าไรหัวหน้าเนี่ย
หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าน้ำยัง
เอ่อห้องบิ๊กอุบลครับ
เปิด น้ำบิ๊กอุบลนะครับจักเดือน
โอ้ ในใบเขาว่าเขาสมวันที่เจ็ดพฤษภาครับ
เจ็ดพฤษภาบิ๊กอุบลนี่ใหญ่แห้งเด้อนะครับ มักบ่
สมสื่อ
ท้องแรก
ท้องแรกครับท้องแรก
สูงร้อยสามห้าบวก เท่าไรวัดบ่วัดมายัง
ประมาณนะครับเจ้าของเขาว่าร้อยสามหาผมบ่ได้วัด
ประมาณนะครับ สวดส่งใส่ได้อยู่เด้อนะครับผสมน้ำดีน้ำ ยังบ่ได้ประกันบ่ท้อง
บ่ทันได้ประกันครับเพราะว่าอันเขาแต่ซื้อมาคือกันบ่ทันได้ตรวจ
เขาตะสื่อมานะครับเพิ่งผสมมาสวดส่งดีอยู่ได้ขาใหญ่และก็สูง อันที่สามในน้ำดี ตัวนี้ได้หัวหน้า
ตัวนี้แม่แยกอันแยกลูกมันมาครับ
เท่าใดอยากได้
ตัวนี้ว่าอยากได้ห้าสิบห้าครับ
พอเอาอยู่เด้อแม่นี่ก็ได้หาสิบขา สวดส่งองค์เอว สูงประมาณร้อยสามสิบห้าต้นนี้บ่ต้องยิงถึงแน่นอน ตำนี้ก็ขีดตาจักหน่อย มาแต่เสาว่าได้ล่างหน้า
สอบไว้หลัง
แล้วก็ ยุ่งก่อยเป็นเหือบ
บิ๊กอุบล
ส่องเสียได้อยู่นะครับขาแข็ง อ่างสี ตัวนี้มันแม่ของเจ้าวะนี่
ตัวนั้นตัวผู้แม่นเหมือนกันครับ
เท่าไรสายเสื่องนี่
สายเสื่องสามหมื่นสาม
โอ้ได้ความสูงเลยครับร้อยสามสิบห้าได้ แต่บ่ค่อยยาว เสื่องเป็นแล้ววะ
ม้อนเปลี่ยนครับม้อนเปลี่ยน
เป็นตะโคจุง
เป็นคนจูงพอได้อยู่
คนจูงพอได้อยู่สาวๆงมๆไปพอแล้ว
<laughs>
ขาใหญ่แห้งเด้อมันมีใบวะ
ตัวนั้นไม่มีใบครับตัวนั้น
นึกว่าสมใบมา ส่งสูงเนาะได้ส่งสูงแห้ง
อนาคตพอพันธุ์
อายุยังบ่หลายดอกครับนี่ บ้านได้แล้วหัวหน้า
บรรลาสมดีครับ
มาหมองเดียวกับคุยดอน
แมนครับแมน
จัดเบอร์นะครับ
ศูนย์แปดห้า เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่เจ็ดสามสามเบอร์เดียวกันนั่นแหละ
เบอร์เดียวกันนะครับกับคุยดอนนั่นเดินนะครับ
ครับ ครับ
คุยเอาขอบคุณครับ
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องตลาดนัดควายบรรยากาศวันพุธ แตกสวดสวดนะครับในห้อย คนขายน้อยจักหน่อยนะครับ เอาสุดท้ายนะครับแม่สาวงามๆเท่าไรได้ก็
สี่หมื่นแปดพันห้านี่
เอามักบ่สี่แปดห้าร้อยนะครับ
แม่น
ยังมีห้าร้อยอยู่เลยเนี่ย
มีแนวเนาะ
สูงร้อยสามสิบได้
ห้อยสามสิบสองไหนอยู่ดอก
ขึ้นแล้วว่า
เออ
ขึ้นแล้วว่า
ขึ้นตัวเนาะ
ขึ้นคนขายก็ขึ้น
ขึ้นแห้งขึ้นแห้งกว่ามันกล้วยเดียวคนขาย
พร้อมสม มันท้องแล้วบ่นี่
เออท้องเดียวท้องเดียว
จักเดือน
สามเดือนกว่าเดียว
สามกัว
แม่น
ประกันอยู่วะ
หวยว่าประกันเดี๋ยวเนาะของงัวควายซื้อมาคือกันเนาะ
ยังบ่ได้ประกันนะครับ
เออพุ่น
สมมาแล้วเด้อนะครับ
สมเดียวสามเดือนกว่าเดียว
สามเดือนกว่า แต่ว่าคนขายเพิ่งสมมาเมื่อคืนนี่
เออแม่น
ยังเมือกเมือกอยู่
แห้งคืนแห้งเลยยัน
สีงามดี
เออ
ใสดีนะครับ ท้องแรก
แม่นครับแม่น
ท้องแรก
ท้องแรก
แข้งขาอ่างความยาว
เออรับประกันให้แข้งขาเนี่ย
สีเสือเฮาบ่มี บ่ได้แถมแผ่นหลังบ้านได้แล้วหัวหน้า
ฮะ พี่บูลครับ
แต่พี่บูนเล็บเล็บงามอยู่เด้อนะครับ
แม่น
บักพร้าวกับบักเพิ่วก็ง่ายดี
โอ้ยใครดีเป็นหยัง
จัดเบอร์ครับเบอร์โทร
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
ศูนย์สามหก สองสองหกสาม
มาคุยเอาเรื่องราคานะครับ
แม่น
เสียงเจ้าคือห้องนี่แท้เป็นหมอลำเก่าอ่ะ
โอ้ยคักปัญญังเดี๋ยวเนาะ
บ่ ลำให้ฟังในอยจักก่อน
หมอมันลืมเลยอย่างนี้มันใส่เราก็สามจอก
บ่
ลืมเนี่ย
เคยเห็นหมอลำไม่เรียนบ่
โอ้ยบ่แล้วว่า
นี่แหละครับบรรยากาศตลาดนัดโคกระบือวารินนะครับช่วงตลาดควายเด้อนะครับโคกหนองนาแห่งแกงแกง บรรยากาศการซื้อขายในวันธรรมดานะครับวันพุธที่ยี่สิบกรกฎาคม พอได้ซื้อได้ขายมาเหาะมาแงะนะครับในห้อยหลายในจักหน่อยคนขายกับบางๆตา พอกันไหมวันอาทิตย์นะครับแน่นเลยถ้าเป็นวันอาทิตย์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมเด้อนะครับเรื่องราคาควายก็ รู้สึกว่าจะขึ้นในจักหน่อยเด้อนะครับ ขึ้นน้ำของคนจูง ของในห้อยขึ้นราคาควายก็เลยขยับขึ้นจักหน่อยนะครับ ช่วงนี้ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นหยังจังขึ้นอาจสิมาแพงค่าน้ำมูกน้ำมันบวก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 ขึ้นมา เอา ตามสภาพ พิจารณาเอาเองก็แล้วกันนะครับ ลำรวยลำรวยสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามให้น้ำแน่นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ